มันจะนับเป็นไถ่ระเบิดหรือเปล่า มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับ
หน้าบ้านหน่อย เอ้ยกดยกมือดีนายกดยกมือยกมือไว้
ฝากก๊อกหน่อยดิ ยกมืออันไหนวะ
FC
มาสงบศึกมาสงบศึกมาสงบศึกแล้วกูแก้ผ้าให้มึงขู่กูขู่ด้วยร่างกาย
เฮ้ยนี่จะเสียใจเลยจะเสียใจยืนยืนยืน ผมมีข้อเสนอมาครับ ไม่ไม่ไม่ผมจะขอเครื่องบินกลับบ้านถ้าเกิดให้ก็อาจจะยุติสงครามครับ ใช่ เพราะว่าพวกพี่ยิงเครื่องบินผมระเบิดไปแล้ว เฮ้ยพวกพี่ยิงผมก่อนพวกพี่เปิดผมก่อนอย่า ได้ ผม ถ้าเกิดว่าผมได้เครื่องบินกลับพวกพี่จะไม่เจอผมในวันเสาร์อาทิตย์ พี่ลองคุยกันก่อนพี่ลองคุยกันก่อนได้ครับ ผมต้องรีบกลับไงผมจะไปลงคีย์การ์ดต่อแล้วครับ แล้วทีนี้เครื่องบินมันไม่มีครับ อย่ากดดันอย่ากดดัน
นี่ถ้ากูจะมาก็มาเหอะ
ไม่มีอะไรรับประกันหรอไม่มีอะไรรับประกันหรอไปครับ
เอาแล้วกูจะอยู่ทำไมล่ะ
นาย
ไอ้นายมันกับยี่อะไร โอ๊ยไอ้นายตัก
พี่ยิงมันทิ้งพี่ยิงมันทิ้ง
เซ็ตเตียงไหม
มีไปครับเอา
ยักษ์สัตว์หูหมูเด้งเลย
แป๊บนึงเอา
อยู่นี่อยู่นี่นี่ นายพี่มาแล้ว
โอเคงั้นพี่พีชไข่เลยมาไข่เลย
ตายตาย
โน่นโน่นโน่นข้างหน้าข้างหน้าวินไฟพี่ข้างหน้าข้างหน้า
ไปจังวะ
โอ้ยเฮียเป็นลมอีกเอาเข้าไป
พี่เป็นไร
เป็นลม
ไปชาร์จเขาโอ้มันล็อกไปแล้ว ยังวิ่งมาชาร์จเขาหัวทิ่ม
แท็กเตอร์เรา
เฮ้ยวิ่งนอกบ้าน จักระวังด้วย
เอาของขายมาเอาของขายมาต่อเลย
ขยับเตียงขยับเตียง เดี๋ยวผมจะขายต่อเดี๋ยวก่อนของขายตรงนี้
อุ้ยอยู่ในนี้ในโรงรถกูว่าแล้ว
ที่ซ้ายขวา
มีปืนปะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยพี่เจอหยิบไข่ควงมาหน่อยไอ้เหี้ยกูได้เฉย
เปิด
เนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ไง
ผมบอกแล้วมันอยู่ที่นี่
ใครเปิด
โอ้ยเหี้ยตู้บาเลต
น่าจะประมาณข้างล่างจากข้างล่าง
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยใครเปิดประตูลงกูอ่ะ
พีคืออะไรวะเนี่ย
ทิศอี
เห็น
ขยับงั้นขยับรถเราเข้ามาข้างในเลยนะ
มีระเบิดด้วยป่ะระวังนะ
อ่านอยู่อะใครอะ
หมดแล้ว
พี่น้ำหมด
หาย
โอเค
พี่ชุดส้มแบบบาเลต
หมดแล้วปะ ให้กูไปละ หมดละ พี่มาของไข่ไปเลยพี่เอาไปเลย
เช็คของเลยเช็คของเลย
อุ้ย
มีคนเอาอีกเหรอ
เอากล้องมาไว้หน้าบ้านแล้วก็คน
คนนี่หว่า
กล่องมันล็อก
แล้วก็วาร์ปวาร์ปวาร์ป
กล่องมีโอ้โหเอเค ทีม
เฮ้ยจอพี่เป็ดจอพี่เป็ดโดน
เจอเดินไปพอดีเจอแม่งนั่งจิ้มจิ้มอยู่
ตายตาย
ไป
มารถเลย
เก็บปืนไปก่อนเก็บปืนไปก่อน
ปืนกล่องมันก็ไขไปแล้วกล่องในรถอ่ะ
โอเค งั้นตอนนี้เรามีล็อกไหมพี่
ล็อกละ
เออ
เหี้ยซูมกล้องแบบโคตรกระตุกเลย
เออ
ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลย
วาร์ปไป อ้าว
เหี้ยติดเข็มจัดอะห้ามใจไม่อยู่เลยเฮ้ย ใครตายวะ
อะไรวะพี่
เอออย่าลุกไอ้รถอย่าลุกไอ้รถ
ความสงสัยมันเกิด
ต่อไปมันอยู่ที่ไหนนะ ไม่เห็นอ่ะมันไม่โผล่ฟังผม
ตึกผมมีคน
เฮ้ย
เจอเจ็บเจ็บเอาไอ้เฮียลูกหมด
ว้ายตกตึก
วิ่งแล้วขวามือ
ใช่
จริงด้วยสัตว์บนหลังคาบนหลังคา
โอน
เฮ้ยมีตัวมาข้างหลัง
มัน
ตายตายกล้วยน้ำหวาน
ไม่มีหรอก
เฮ้ยมี ต้องปีนตึกขึ้นไปแจ้